เบรกเบรกรถเบรกแทบแตก
โอ้ยคือสวยแท้
เบรก
นี่บ่
แม่น
โอ้
เบรกแทบแตกโอ้
ทางศาสตร์ไอ้คนเขา อยู่นำกัน
ข้างทางไปหน่อย
หมองเก่า
เบรก เบรกเกือบบ่ทันบ่แม่นหม้องเก่าอีพุ่น
อ้าวบ่แม่นหมองเขาเอาเฮ็ดละโงก นี่ดอกนี่นะจ๊ะ โอ้ยจะตาหักแท้ ตาหักเอาตาไอแตะเอา
อืม
โอ้ยขาเนี่ย
นี่นะ
บ่เอาขามันเนี่ยเด้อ เนาะ
โอ้
เห็ดทานอ้อดอกขิงเว้ย ดอกขิงจ้ะ
เฮ็ดอีหยังล่ะ
เห็ดทาน แม่นบ่ล่ะ
ดมเบิ่งเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์อีกเหมือนเดิมพี่น้องครับนะครับผม มื้อนี้เฮาอยู่ ในป่าลึกนะครับผม อ่า เป็นป่าใหญ่เป็นป่าหาเห็ดพี่น้องครับนะครับมื้อนี้พาหาอยู่หากินคือเก่าพาเข้าป่าหาเห็ดกันพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปลุ้นให้กันนะครับผมว่า มื้อนี้สิมานประมาณนะครับผม นะฮะมื้อนี้มาสองคนนะครับผมอีกผู้หนึ่งไปแล้วนะครับผมเอาเดี๋ยวพอบรรยากาศด้านในป่านะครับผม เป็นป่าลึกนะครับขอแนะนำก่อนเด้อพี่น้องครับนะครับอ่าผู้ใดที่คิดสิไปหาหอหาเห็ดนะครับผม นะฮะ อ่าแนะนำว่า ถ้าบ่ ชิน เส้นทางบ่ชำนาญในป่าพื้นนั้นอย่าเข้าไปผู้เดียวพี่น้องครับเดี๋ยวหลงนะครับผม นะฮะ อัน สำหรับผมกะ พื้นป่าแห่งนี้กะ พอหูจักทางอยู่พี่น้องครับนะทางเข้าทางออกนะครับผม กะมื้อนี้ก็มาสองคนนะครับผม ไปพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศด้านในลุ้นนำกันสิมาโนมานไปครับ
นี่คือว่าเกิดอยู่ผู้เดียว หมู่ไปใส่เบิดน้อ ดอกเดียวโอนโตน ดอกเดียวโทนโทน โอ้ยตกโตนแท้เนาะ
โอ้ยมันหัก
ใครเฮ็ดข้อฮักบ่
โอ้ย
โอ้ยงาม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  โอ้ย โอ้ยงามเอางามเอา
โอ้ ย
อืมพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
คือว่าเกิดแบบนี
โอ้
้
ย เจ้าคนขี้ลูก ใจเย็นเฮ็ดเจ้าคนขี้ลูก
คือ คือมาเกิดแบบนี้พี่น้อง
อืม งามแท้
โอ้ยมาเกิดแบบนี้กะเขาก็เห็นตัว
สิบอกเด้อว่า ถ้าได้จังซี่นี่สามสี่หอดเฮือนนี่บ้านเต็มแซงเลย
นะ ไหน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 
นี่พี่น้องงามบ้่
โอ
ได้ล่ะคือบ่เห็น
นี่
อืม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
มาเกิดแบบนี้ เขาก็เก็บเอาเธอละสิ เนี่ย
นี่เนี่ย
โอ
อ๋อนิ้วก้อย้ เหยียบเหยียบได้ โอ้ย เนี่ย น้อยอีหลีอีหลอ
อืม
มีหมูมันอยู่บ่นี่ มีหมูเขาสิมุนอีกเห็บปกติ
อืม อุ้ย อุ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยสองดอก
เห็นบ่เห็นบ่
สองไข่สองกับสอง
อืม
นี่ล่ะเขาจะเอิ่นว่าเฮ็ดอย่างนี้
นี่
โอ้ยบ่
เฮ้ยเอาให้พี่น้องบ้างนะ
เดี๋ยวไข่หน่อยเอาอยู่บ่ไข่หน่อย
เอาเด้อ
โอ้มันหน่อยแห้งแน่หน่อยบ่ทนนี่
เอาเอาไว้เมื่อเขาเลยเด้อ
เพื่อสิเอาเมื่อไว้เฮือนเฮา
โอ้ย
เอาใส่กระตา
หน่อยก็ไข่เป็ดหน่อยนึงพี่น้องครับ
เอาเสือมาถึงเหือน
โอ้โห โอ้โห มีดอกเดียวนี่บ่
แม่นดอกเดียว
โอ้โห นี่ปึงพี่น้องครับ อู้
ยังบ่เห็นเห็ดเลย
ไอ้ยา
โอ้ โอ้ย เกือบย่างเหยียบเห็ดไปละ
โอ้ยจะเฝ้าเมื่อ หลายอยู่นี่
ก็ได้เห็ดอยู่เจ้าคือเมื่อไหวแท้
โอ้
อ้าวไม่คนสายขอไปใส่ละ โอ้อุบอิบเลยเลย
อุ้ยเก็บเหยียบ
คือทิ้งกับของเธอ
โอ้ยขอเสียบหน่อย
เด้อ โอ้ดอกงามแท้ โอ้ เป็นไงสองสองตายายแล้วก็บ่เห็นเห็ด โอ
อื้อหื
้
อ
โอ้ขาขาวเหี่ยวอาดลาด
โอ้โห เบิ่งพี่น้องครับ โอ้กล่องมันบาซูมเนี่ย
ดอกเดียวคอนดอนอีกแล้ว
จิ้มจิ้มหน้ากล้องให้หน่อยจิ้ม จิ้มอีก นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย
อ้าวได้ก้อนเมื่อเนี่ยนะ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว เข้า ออกจากป่านะครับผมเพราะว่า ย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้า ย่างออก จากป่านะครับผมเดี๋ยวเข้าไปสรุป ว่ามือมานประมาณพี่น้องครับนะครับผม พอกันข้างนอกพี่น้องครับไป ทำไมมาอยู่นอกๆแบบนี้ล่ะเธอ อุ้ยมาครับพี่น้องครับ คือจะมาเกิดอยู่นอกๆกันสิ
มีอยู่บ่โอ้ยนั่นเด็ เฮ็ดอุตุอยู่
อืม
ดอกเดียวอีกแล้ว โอ้ยสิเมื่อว่าขอหาหมู่หาหมู่หกแน่ ได้หมู่หนึ่งสามบ่
อืม
หมู่บ่มีหมู่
โอ้
เฮ็ดให้คิดค่ะ
บุปิดมีอีกอยู่ <laughs> นั่นเน้นว่าล่ะ
โอ้ยเฮ็ดอะตะอยู่
อืม
เว้ยมันตัวอีโตนแท้ บ่พอหอดค่ำ
โอ้ยระวังเหยียบเด้อนี่ของฉันเด้อเด้อ
บ่บ่ บ่พอหอดค่ำหนึ่ง
เอ้ย
มีการท่วงเอาของเจ้าของอีก
อืม นี่ใคร
เอาเอา
อืม
ใส่ปล่อยมันอยู่บ่ใครเอาเมื่อบ่ นี่เด้นี่ไง เอาเมื่อแล้วเนาะ ใส่มาใส่เหือน โอ้ย
<laughs>
มีการมาแย่งเฮ็ดเฮาอีกเลย
อืม
แย่งเฮาหา
โอ้ยเจ็บหลังมาครับพี่น้องครับนะครับ ตอนนี้เฮาออกมานอกป่าเรียบร้อยนะครับหมองเฮาจอดรถนะครับเดี๋ยวเฮากสิได้กลับแล้วนะครับผม สรุปวันนี้นะครับผมอันนี้ก็แกล้งหน่อยนึงพี่น้องครับ แม่กระต่าย เห็นปะ พอได้อยู่พี่น้องครับนะครับผมอ่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ที่เราด้วยพี่น้องครับ นะฮะนี่นะครับบรรยากาศ ในป่าลึกนะครับผมพี่น้องครับผมกับ พยายามเก็บภาพเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้มากที่สุดนะครับผมก็จะได้นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหาเหตุนะครับผม นะครับ คอมเมนต์ในสุภาพนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ค่ะ ยุงกัด
โอ้ยเบรกเกือบบ่ทัน เอิงดู โอ้ย ปาดดูพี่น้องครับ
ย่างมาเลย
โอ้
มีหมู่บ่บุ
เบรกแทบแตก
หาเบิ่งหมู่เพิ่นก่อนเหมือนหามีหมู่
อ๋อ
ดึก
อืม
โอ้ โอ้เจ็บ
เป็นหยัง
แต้มตอด มันตอด แป๊บเดียวเลยตอดปั๊บโดดโอ้ยคือเป็นตาสะ
เออ เออ
ไปย่างสิไปเอาดอกขิง บ่ได้สามดอกขิง
เอ้ยบ่ให้เด้
โอ้ย อ้าวหมามาเนี่ย
บ่ฮอดไสดอกพี่น้องครับ
หัวหัวง่าย
โอ้
ไงดอกนึง
ก่อนเก่า
ผมเพิ่นย่าง เพิ่นย่างอยู่ได้เพิ่นคือบ่เห็นเห็ด
อืม ไป
เอามันมีอยู่ได้
อืม
ได้อยู่บ่จ้าหรือเฮาตะมา
ไป
โอ้แม่ฮอดก็กินข้าวเลยบ่เด้อนี่